รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาพวกท่านไปรับชมเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะค่ะ ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด 5 กิจกรรมนะคะ ก็คือ 1. กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ 2. กิจกรรมเลี้ยงปลาและกบค่ะ 3. กิจกรรมปลูกผัก 4. กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ 5 และกิจกรรมเลี้ยงหมูค่ะ
ไข่นะคะก็ ไข่ที่ได้นะคะก็จะนำไปทำอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียน และส่วนที่เหลือก็จะนำไปให้สหกรณ์จำหน่ายให้แก่ชาวบ้านค่ะเทคนิคในการเลี้ยงไข่ไก่นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้น้ำทุกเช้ากลางวันเย็น และให้อาหารเช้าและเย็น และต้องทำความสะอาดโรงไก่ทุกสัปดาห์ค่ะ
มีนักเรียนหลาย ๆ คนนะครับนำเอาโครงการที่เราทำนะจากการปฏิบัติจริงแล้วได้ความรู้จากโครงการนะครับ เอาไป สานต่อที่บ้านนะครับทำเป็นอาชีพนะครับทำเป็น เลี้ยงปลาในครัวเรือนนะครับ เพื่อบริโภคนะครับนำความรู้ที่ได้จากโรงเรียนนะครับ นำไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ เลี้ยงกบที่บ้านเลี้ยงปลาที่บ้านนะครับ ถือว่าเป็น ประสบผลสำเร็จนะครับ เป็นอย่างยิ่ง
สำหรับผลการดำเนินงานของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ นักเรียนก็ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติค่ะ ก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้ไป ในการปรับปรุงพืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ทั้งการปรับปรุงดิน การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว แล้วก็บอกประโยชน์ได้ว่าพืชผักสวนครัวที่นักเรียนบริโภคไปเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะในแง่ของการนำพืชผักสวนครัวมาบริโภคนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะบริโภคผักปลอดสารพิษในราคาย่อมเยา โดยที่นำมาประกอบอาหารให้แก่น้องๆ แล้วก็ได้รับประทานผักที่มีทั้งคุณค่าและก็มีความภาคภูมิใจของผู้ปลูกค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นกับกิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้าในโรงเรียน นักเรียนได้เรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า และมีทักษะในการปฏิบัติจริง มีการวางแผนการดำเนินงาน
นอกจากนี้นักเรียนก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เนื่องจากได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเพาะเห็ด นำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้
การเลี้ยงหมูตามโครงการสสค นั้น ทางโรงเรียนและนักเรียนได้รับประโยชน์ดังนี้ 1. ได้รู้วิธีการเลี้ยงหมู 2. ได้ดูแลและทำความสะอาดคอกหมู 3. ได้รับประทานเนื้อหมูที่นำมาทำเป็นอาหารกลางวัน
การเรียนรู้โครงการส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียนระดับมัธยมศึกษา เริ่มจากการเพาะเห็ด จากนั้นจะมาศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลา การปลูกผัก และสุดท้ายการรณรงค์ลดละเลิกสูบบุหรี่ นี่คือวัฏจักรการเรียนรู้ของโครงการส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ
ขอขอบคุณ สสค ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณโครงการส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 บ้านแม่สุยะ
และขอขอบคุณสสค ที่ยังไว้วางใจดำเนินงานโครงการต่อคือ โครงการพัฒนากระบวนการคิดสู่ห้องเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคต
ครับผมมานิตแซ่ดีเป็นผู้นำชุมชนของ บ้านรุ่งอรุณแม่สุยะใหม่ ก็เรื่องที่เด็กนักเรียน ของทางบ้านรุ่งอรุณที่ไปเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 99 ก็ได้รับผลประโยชน์ จาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผักหรือเรื่องอาหารกลางวัน เรื่องไข่ไก่ ก็ได้รับการพัฒนาของเด็ก ทำให้เด็ก มีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ ส่วนทางชุมชนเนี่ย ก็ได้รับ อย่างเช่นไข่ไก่ผักไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู จากโรงเรียนไทยรัฐเนี่ยจะเป็นราคาที่กันเองราคาถูกกว่าท้องตลาด
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราได้รับชมไปในภายในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องค่ะ และทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะดำเนินการต่อไปนะคะ และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ